ฝันเห็นการซื้อขายสินค้า หญิงชายใดที่ฝันว่าเห็นคนมุงซื้อขายสินค้า หรือตนเองได้เข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อขายสิ่งของต่างๆ ทายว่าผู้ฝันจะได้รับข่าวจากญาติมิตรที่อยู่ทางไกล ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ